ครับสวัสดีครับผม เอ่อ สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือวันนี้ผมแบบ หงุดหงิดมากเลย เพราะอะไรรู้ไหม คือวันนี้ผมอยากกินน้ำเต้าหู้มากครับ แล้วผมก็ออกไปซื้อน้ำเต้าหู้ในซอยบ้านผมอ่ะ มีร้านน้ำเต้าหู้ไม่ต่ำกว่าห้าหกร้าน พอผมออกไป เออ หาเท่าไหร่แม่งก็หาไม่เจอแบบ ร้านแม่งปิดหมดทุกร้านเลยโคตรเหลือเชื่อ ผมก็เลยแบบว่า ไม่รู้ทำไงนะแต่คนเราแบบอย่าท้อไง คนเราต้องสู้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะไปซื้อน้ำเต้าหู้ที่เซเว่น อ่าแต่สุดท้ายไงผมก็ได้กินไง ทีนี้แบบว่า ตอนแรกผมก็เดินไปที่เชลฟ์ของไอ้น้ำเต้าหู้อ่ะ อืม มือนึงผมคว้าน้ำเต้าหู้มาแล้ว แล้วอยู่ดีตาผมเหลือบไปเห็นของอย่างหนึ่ง โฟร์โมสต์ช็อกโกแลตมิ้นท์ครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็ ทิ้งอีน้ำเต้าหู้กระจอกกระจอกนั่นไปเลยผมก็คว้าน้องโฟมาแทนนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูว่า น้องโฟของผมเนี่ยมันจะเด็ดสักแค่ไหน แงะ อืม ขอเปิดหน่อยนะจ๊ะน้องโฟ อืม ขอดมนะฮะ เฮ้ยกลิ่นมิ้นออกเลยอะนี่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  เห็นไหม มันเคยออกมาทีนึงแล้วนะ แต่เป็นแบบกล่องเล็กๆกล่องกระดาษอะวันนี้มันออกมาเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้ว่ามันแบบพัฒนาสูตรหรือเปล่า ผมบอกกันนะว่าอันก่อนนะผมเฉยๆ อันนี้ไม่รู้ว่าโดนเปล่าหนึ่งสองสาม ตอบยากนะ มันมีรสมิ้นท์นะ แต่อ่อน อ่อนอะ สัมผัสถึงรสมิ้นท์ได้ประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของช็อกโกแลตนะครับ หนักไปทางช็อกโกแลตเยอะมาก รสมิ้นท์เบามาก ถ้าไม่ชอบแบบมิ้นท์แรงๆเนี้ย อาจจะชอบอาจจะเหมาะ แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะแบบ มิ้นท์รุนแรงกว่านี้อืม อันนี้มันก็เฉยๆนะ เนี่ย ขวดละยี่สิบแปดบาท อืม สำหรับผมมันก็คล้ายๆอันเก่าอ่ะ อืม เพราะฉะนั้น โฟร์โมสต์ช็อกโกแลตมิ้นท์ขวดนี้นะครับ ผมเฉยๆนะครับผม